ง จะไหวไหมเนี่ย ดูสิฝากร้านไม่ดูคนเลยเจ๊ได้โหน่งเนี่ยให้ดีไซเนอร์มาเป็นช่างทำผมแต่งหน้า ตายแล้ว
เจ๊กิกกี้ค่ะ
โอ๊ยตายค่ะ สวัสดีค่ะ นั่งก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตายแล้วลูกรักลูกค้าเข้าแล้ว เอ่อ มาทำอะไรดีคะวันนี้
คือเย็นนี้น้องการมีงานถ่ายโฆษณาค่ะ ก็เลยมาให้เจ๊กิกกี้เขียนคิ้วให้หน่อยอะค่ะ
เขียนคิ้ว
ค่ะ
สบายมากแค่เขียนคิ้ว นี่ใช่ไหมดินสอเขียนคิ้วใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมใช่สิเออว่าแต่ว่า น้องจะเอาคิ้วคิ้วบางหรือคิ้วหนาดีล่ะคะ
อืม เอาคิ้วหนาดีกว่าค่ะ
คิ้วหนานะได้หันมานี่เดี๋ยวเจ๊เขียนให้
ค่ะ เขียนสวยๆเลยนะคะเจ๊
จ้าเจ๊เรียนมา โอเค เท่ากันแล้วเสร็จแล้วค่ะอ่ะดูซิสวยไหมหนาพอหรือเปล่าลูก
เจ๊คะมันอะไรคะเนี่ย
เอาทำไมล่ะคะโวยวายอะไรคะก็ที่นี่ไงคิ้วนั้นหนา
ไม่ใช่ค่ะ เขียนคิ้วนะคะ หมายถึงว่าใช้ดินสอเขียนคิ้วแบบนี้ค่ะเจ๊ ไม่ใช่ให้เขียนคำว่าคิ้วอย่างนี้
เอาเจ๊ก็ไม่ผิดนะเราบอกว่าเขียนคิ้วเจ๊ก็เขียนคำว่าคิ้วให้แล้วไงทำไมไม่บอกแต่ทีแรกว่าเขียนเขียนอย่างนี้ เขียนอย่างนี้ล่ะ
ใช่ค่ะ คือมันต้องเขียนแบบเขียนคิ้วไม่ได้ให้เขียนตัวหนังสืออย่างนี้ค่ะเจ๊
หนู หนูสั่งไม่เคลียร์หนูบอกเขียนคิ้วเจ๊ก็เขียนคิ้วให้เจ๊ไม่ได้เขียนตาให้ซะหน่อย
นี่เจ๊เป็นช่างหรือเปล่าคะเนี่ย
ก็เป็นช่างไงช่างตัดเสื้อเนี่ย ทำไมล่ะคะเรียนมาหรือเปล่าการสั่งสั่งสั่งให้คนทำอะไรเนี่ยเรียนมาหรือเปล่า
เจ๊เรียนเขียนคิ้วมาหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่ได้เรียนฉันเรียนตัดเสื้อมา
เอ้าแล้วมาเขียนทำไมคะคิ้วอะ
ก็เจ๊ฝากร้านฉันไว้